ไม่ได้ตั้งใจว่าสิมาโรงพยาบาลด้วยคุณหมอตั้งแต่เสียกับนุ่งเสียขาด
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวเช้าน้ำแม่เพ่นจ้าพ่ออ้วนจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า กินข้าวเด้อพี่น้อง แกงปลา
แกงปลานิลจ้ะ แกงป่าครับ ใส่ผักชีจับนั่นล่ะ
แกงปลาใส่ผักชีเนาะ
อู้ตั้งกล้องกันพี่น้อง นี่พูดโอ้ยเฮ็ดดีๆเลยพ่อ เหยียดรถแม่มึงได้มันไม่แห้งเหยียดออกรถ
เพราะว่ามันปวดมันพักก็ได้
ล่มพี่น้องล่มแล้วแต่มันนี่ เก็บขา พื้นขาไข่ โอ้ยบักกินน้ำแน่บักมี่
มาเจี๊ยบมากินน้ำกันเด้อครับนี่ล่ะ
กินบักมี่น้ำแน่ครับ หมูแจ่บบ่ลูก เนาะ ลูกไส้ซื้อมาฝากจากกับลูกไผ่ เอา
บ้าน
มาตัก
ได้บ่ได้กินยาจักเทีย
มากินบ่พี่พ่อมากินบ่ เอาคือว่าติบเขาไว้นะพี่พ่อ
ตั้งแต่ ต้องมาว่านพอยิ้มเราบอกเขา
<laughs> ครับ
กินให้มันอิ่ม
แม่ บักมีแม่เลี้ยง หน่วยใหญ่ใหญ่อยู่ขาเฮียนเพิ่น
แบบว่า
ได้ลูกเอามามื้อเช้าให้เด็กหน่อยเขากินเฮียน ตาก็แอวกิน
คนขายให้คนกิน
ให้ซื่อๆตาอ่อนหลาย
ก็มีผู้กิน
หน่วยใหญ่ครับเราจะค่อยสิกินเนาะ
เพิ่นว่าเสียแม่ไปเอ็กซเรย์นี่
บ่
หมอนะไม่ แม่ว่าแม่บ่ไปดอก มันพอไปได้อยู่
ก็เป็นเกี่ยวลม
ลานี่เจ็บอันนี้เจ็บว่าแลคนนี้นี่เจ็บมานี่ มันมาเจ็บเครื่องแข้งนี่ไหมคือมันสิลาวน่ะ
โอ้ยอายหำอายหำ พาเทศตายไหมพ่อ
ปลาห่อลูกเนี่ยเขา
พี่น้องปลาบ่หรือหยัง เอานั่งตักนั่งตักพ่อไป เอาบ่ กินบ่
มื้อสดเบาหวานพอตัว ข้าวเข้าไป
จังได้สิได้ไปขุดบัวแม่ มาอยู่น้ำไผ
บ่อยู่กับบ่พุดละ
เนาะ สิรออีท่าใดบุญ
ตั้งบ้านกันเนาะ
ว่าจะไปผู้เดียว โอ้ไม่ยังหลบไม่ยัง ครับ อุ้ย ปลานอนบ่ นอนบ่ลูกโอ้ปลายังนั่งนั่นแม่
เรื่องไหนบ่ยากคืออะไร
ปลายังนั่งนั่นแม่บ่ ครับ กอดเอาหอมแก้มแม่ก็จับหอมแม่หอมหอมหอมแม่แล้วหอมหอมแม่ก็แล้วหอมหอมจุ๊บจุ๊บครับ เอาแม่ปอดแม่แม่ปอด เอาบ่นี่เจ็บเจ็บบ่ เอาทุกครับทุกครับ FC กันทุกครับเอาครับงามครับครับงาม
ครับสวยๆลูกครับสวยๆก้มหัวลง
ครับเอาก้มหัวลงก้มหัวลงครับจ้ะ
ครับ
ครับเอาเร็วสวัสดีพี่น้องกันเร็ว เบ้าดีเบ้าดีเบ้าดีสวัสดีครับจ้ะ สวัสดีครับ ปลากินยาไป กินยาไป ครับครับครับเดี๋ยวแม่พามันไปกินยาไปกินยาเออปลาอยากนอนหรอบ่ กินนมโอ้ปลาอยากนอนอยากกินนมมัมมัมบ่ลูก ไปกินมัมมัมหรอบ่ เอ้าได้ยินปลากินมัมบ่ กินน้ำ แล้วพ่อจะพาไปกินมัมปลานอนหรอบ่อยากนอนอูบ่อยากนอนบ่ดินพ่อ นี่ว่ะตื่นแต่เช้า
ไม่เขียนไม่กิน
เต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นให้พ่อเบิ้ง อ่ะเต้นเต้นดีๆเหมือนว่าอ่ะเต้นงามเต้นงามเต้นงามเร็ว
เขียนไปอู้ตรง
เต้นงาม บักลาแม่มันบ่แม่ ไอ้เหือบกันว่าท่านเช่าไอ้เหือบกับว่าเช่าบักลาเช่าไป บักลาเช่าไป ตื่นแต่เช้านี่แม่มาตบหน้าแม่แปะแปะอยู่ ว่าบักลาจะตื่นแต่เช้าแท้ ยังจะเป็นก้นนอนตื่นแต่เด็กตื่นแต่เช้าสว่า
อืม
ยังจะดึงผมแม่ ไปขุดปูปะ ไม่ไปขุดปูปะ อย่าเล่นผมแม่ ไม่พอกินข้าวกับแม่กินปะ อะไรกินข้าวปะ หวานเลยแม่
แต่หอยบักพริกนะก้อนปลูกในบ้านหดมันนั่นมันสิเหี่ยวกับบัก
กับบักฮุ้ง บักฮุ้งอยู่ทางไหนเอาไปแป้แล้วบ่
นั่นตรง เลี้ยวไปสิเห็นต้นมันดอก รอปลาบักเขียเอาบักพริกกับบักเขียกับบักฮุ้งอยู่รอไฟเขาเดียว
ก็ดื่ม เอาลูกมาเลยเดี๋ยวแม่ครับ ครับครับครับ อะไรนั่งนั่นแม่ อะไรนั่นแม่ อะไรนั่นใส่มีใส่มี หน่วยเนี้ยแม่บันเนียนหน่วยที่เป็นบล็อกเป็นล็อกไปที่บ่เป็นเคี่ยกันที่แบบมันพ่อมันบ่อันมันบ่ต้นบ่โคนต้นน้อยๆนี่
มันเลยวันพระวันศีลก็รู้จักว่า มันนี่ว่า
มามามาแม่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 ไปไปเร็ว
หัวตา ห้างพระเนี่ย
เย็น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 
เรื่อง
เย็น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  เอาเย็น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 แม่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 
เขาได้จะฟัง
แม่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  ไปไปสวัสดีครับ FC เร็วเดี๋ยวแม่ปิดกล่องก่อนสวัสดี FC ก่อนเลยเร็ว เร็ว สวัสดี FC ก่อนครับ สวัสดีครับที่ติดตามน้องชินไหมครับจ้ะ เร็วเร็วเร็ว อยากยังเอายังเอายัง พ่อแม่แม่แม่ปิดกล่องก็จะดึงผมแม่พาไปกลาไปคุดปู
มาพี่มาพี่นั่งสิมา
หาพ่อไปเลยแม่พาไปคุดปู ไปบ่
มาพี่มาพี่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ครับ
ไปหาพ่อไป
มา
ไปหาพ่อไป ไปบอกมีแม่ก็ มามีเอาอยู่นอนดิแม่พาไปแม่พาเนี่ยพามาเถอะ
คือมันอย่างตรงตรงที่แก้วว่า
ต้องเหรอบ่
เออ
ต้องเหรอสิคะ สุด
มันมาห้องเฮามันก็มีห้างเลย
แม่พวกเรามาเนี่ยไข่มดแดงไป
เจ้า
ที่ใส่บัดนี้กระตา
อยู่ที่น้ำมันพุละน้ำพุละ
ว่ายี่ผู้ใดมาเอาไปเขาก็ไม่เห็น นี่แม่พ่อแม่แค่หมด แดงแดงแดง แดงแดงแดง
ข้ามเลยมาเลย ฮอทดอก
เดิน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  เดินเดินเดิน สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามน้องชินไหมเด้อครับเด้อ ชินไหมฝากช่องน้ำเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
ย่อหัวใหญ่ ย่อหัวใหญ่ขึ้นทำได้สิมา เล่นไปนอน
ขอบคุณครับ
เหนียวว่าตัน